อันดับใกล้เคียงกันเลยนะครับ8 กับ 9 ครับ เกมเริ่มครับ เป็นฝั่งผู้มาเยือนได้เขี่ยบอลก่อนครับตรงนี้ วางลูกนี้ <laughs> วิชาให้ออกซ้ายเอาครับลูกนี้ธีรพงศ์ ท้าทายนะครับสับหลอกลูกนี้ธีรพงศ์เจอกับพิวัฒน์ไปถึงเส้นหลังเข้าซ้ายเปิดแถว2โค้งจ่อๆเรียบร้อยครับ 1-0 เอาจนได้ครับ เมซันอาเวสครับ ส่งให้ทางเจ้าบ้านกาญจนพัฒน์ขึ้นนำ 1-0 ครับในนาทีที่ 27 ครับต้องชมธีรพงศ์เลยครับ ท้าทายใส่อภิวัฒน์ครับสับหลอกลูกนี้ หลงเหลี่ยมครับจังหวะแต่จังหวะสุดท้ายแล้วโอ้โหเปิดมาคนประกบเมดิสันไม่มีเลยครับมองแต่บอลหมดครับแนวรับของทางทวีวัฒนาครับไปหมดเลยครับ ธีรพงศ์ยกหลบมาได้ครับเข้าซ้ายเปิดเสาแรกเกี่ยวแล้วนี้แล้วยิงโอ้โห 2-0 ครับนาที 34 ครับโอ้โห ชมธีรพงศ์ครับโอ้โหยกหลบมาหลังหักไปเลยครับคุณโมเนลแล้ว ดูจังหวะเกี่ยวขวาซัดขวาครับโอ้โห ชงเองกินเองครับแบบนี้ครับกลมกล่อมเลยครับไหลออกขวามาแมทธิวพื้นที่มีเพียบเลยครับแมทธิวได้คลอสมาได้จ่อๆก็เรียบร้อยครับโอ้โหแล้วเหมือนจะเป็นแฮตทริกของทางแอดดิสันด้วยครับ นาที 63 ครับ มีเวลาให้ได้มันคิดได้บรรจงของแมทธิวแล้วเมธาสิทธิ์ มองแต่บอลครับแล้วมาจากข้างหลังนะครับแมดิสัน บอลลงมา แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมเลยครับแม่ คนที่ลงไปยังไม่สัมผัสบอลเลยครับ3คนครับ